We are not savages. Apes fight only.
มาถึงจุดแตกหักอย่างสมบูรณ์จนได้นะครับสำหรับหนังสงครามระหว่างคนกับลิงหลากหลายสายพันธุ์จากจุดเริ่มต้นด้วยคำพูดคำแรกของลิงที่มีต่อมนุษย์ เรื่องราวของเนื้อหาเราคงต้องไปลุ้นกันต่อแล้วครับว่าสงครามครั้งนี้มันจะไปลงเอยตรงไหนครับแต่สิ่งที่แน่นอนสำหรับหนังชุด Planet of the Apes หรือว่าพิภพวานรก็คือ งานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่า Visual Effect ของหนังชุด Planet of the Apes ยุคใหม่ครั้งนี้มันหายห่วงจริงๆครับ ตั้งแต่ภาคแรกนะครับ Rise of the Planet of the Apes หรือว่าเป็นหนังภาคแรกของชุดนี้ครับที่ Weta บริษัทเดียวกันกับที่ทำ Visual Effect ให้กับ Lord of the Ring ของ Peter Jackson นั่นแหละครับมาดูแลงานด้าน Visual Effect ให้ และเทคโนโลยีหลักที่ถูกนำมาใช้ในหนังเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่หลายๆคนคุ้นเคยกันในชื่อ Motion Capture หรือ Performance Capture ครับ วันนี้เราต้องบอกว่า Motion Capture กลายเป็นเรื่องที่คุ้นเคยของคนดูหนังไปซะแล้วนะครับเพราะไม่ว่าเราจะดูหนังเรื่องไหนเราก็ได้เห็นตัวละครที่สร้างขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วพวกมันก็ล้วนแล้วแต่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Motion Capture ทั้งสิ้นครับ ตั้งแต่อสูรจาก Beauty and the Beast กองทัพยักษ์ใน Warcraft หรือกระทั่งซูเปอร์ฮีโร่จาก Marvel เองก็มีหลายตัวนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคนิคนี้ แต่กว่าที่ Motion Capture จะพัฒนาไปอย่างทุกวันนี้ ในวงการภาพยนตร์นะครับเขามีความพยายามในการจับเอาความเคลื่อนไหวจริงๆของคนให้มาเป็นต้นแบบในการเคลื่อนไหวให้กับตัวละครนั้นๆครับเกิดขึ้นมาถึงวันนี้ก็นับเกือบจะ100 ปีเห็นจะได้เลยล่ะครับเราได้เห็นดิสนีย์นะครับใช้เทคนิคในการวาดการ์ตูนโดยการวาดภาพตามการเคลื่อนไหวของนักแสดง ที่เขาเรียกมันว่า rotoscoping นี่แหละครับต้นทางของ Motion Capture แต่ก่อนที่วงการหนังจะเริ่มต้นใช้งานมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการนะครับวงการเกมเขาเริ่มไปก่อนแล้วครับ เริ่มจากเกมแรกนะครับที่จับการเคลื่อนไหวของคนจริงๆมาใช้งานด้วย Motion Capture คือเกมนี้ครับ Soul Edge เกมจากค่าย Namco และนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับ เกมฟุตบอลที่มีชื่อว่า Actual Soccer ที่ใช้เทคนิค Motion Capture นี่แหละครับสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลในเกม และช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ เจ้าพ่อหุ่นเชิดอย่างจิมเฮนสันก็อาศัยเทคนิคแบบ Motion Capture นี่แหละครับ ในการเชิดตัวละครที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจ และสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการโทรทัศน์ในยุคนั้นไม่น้อยครับ
So it's like Mr. Henson is working a puppet, but what you get is a moving television picture.
Say, listen, Jojo.
และในที่สุด ปี
Have you ever seen a computer graphic?
2001 ก็มีภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับที่ใช้ Motion Capture สร้างขึ้นมาอย่างเต็มรูปแบบ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Final Fantasy The Spirit Within
The dream is always the same.
นั่นแหละครับเป็นสัญญาณว่าเทคโนโลยีนี้เริ่มใช้งานได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ทันทีครับโรเบิร์ตเซมคิสก็ใช้มันกับหนังเรื่อง Polar Express สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกขั้นนะครับ เมื่อเจมส์คาเมรอนจับมันมาใช้งานกับหนังเรื่องอวตาร และเมื่อ Motion Capture สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ จึงเกิดงานที่ผู้กำกับอาศัยเทคนิคแบบนี้เลยครับ ออกมาเต็มไปหมดครับ แล้วก็เป็นการใช้ Motion Capture ตลอดทั้งเรื่อง ตั้งแต่ Beowulf ของโรเบิร์ตเซมคิส สตีเวนสปิลเบิร์กเองก็ร่วมมือกับปีเตอร์แจ็กสันครับ ให้วีต้าดิจิตอลสร้าง The Adventure of Tintin เรื่องนี้ขึ้นมา กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขึ้นไปอีกระดับนะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง The Adventure of Tintin ที่ไม่ใช่แค่ฝั่งของการสร้างภาพครับ แต่มันรวมถึงเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้กำกับสะดวกในการกำกับงานแบบนี้มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อพวกเขาสามารถเห็นภาพต่างๆ ได้ชัดเจน และสามารถควบคุมมุมภาพในการถ่ายทำได้อย่างสมจริงครับ และก็เพราะเทคโนโลยีในการผลิตภาพยนตร์ที่ก้าวหน้าขึ้นอย่างแทบจะไม่มีขีดจำกัดนี่แหละครับทำให้ไม่ว่าคนทำหนังเขาจะจินตนาการอะไรออกมา ตัวละครนั้นๆ ก็สามารถมีชีวิตขึ้นอย่างสมจริงสมจังได้ครับ นั่นแหละครับทำให้มีการแสดงของนักแสดงภายใต้ชุด Motion Capture แจ้งเกิดขึ้นมาได้ครับ และพาตัวละครตัวนั้นๆ ให้กลายเป็นที่จดจำไปได้ โดยเฉพาะตัวละครที่มีการเคลื่อนไหวผิดแผกจากมนุษย์ปกติครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ จอห์น คาร์เตอร์ หนังไซไฟแอดเวนเจอร์จากปี 2012 นะครับ ภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วย visual effect ตระการตาจริง ๆ ครับ และหนึ่งในตัวละครมนุษย์ดาวอังคารตัวเขียวตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าทาทาคัส ทาทาคัสคือมนุษย์ต่างดาว 4 แขนครับ เขามีความสูงประมาณ 9 ฟุตเห็นจะได้ครับ และคนที่มาสวมชุด Motion Capture เล่นเป็นตัวละครมนุษย์ต่างดาวตัวนี้ในจอห์นคาร์เตอร์ก็คือ รุ่นใหญ่คนนี้ครับ วิลเลียมแดโฟ ความจริงวิลเลียมแดโฟแกมีความสูงประมาณ 5 ฟุตกว่าๆเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเพื่อจะเป็นทาทาคัส วิลเลียมแดโฟต้องต่อขาขึ้นไปครับ ให้ตัวเองมีความสูง 9 ฟุตตลอดการถ่ายทำหนังเรื่องจอห์นคาร์เตอร์ครับ และวิธีการถ่ายทำนี่แหละครับที่ตัววิลเลียมเดฟโฟเองบอกว่ามันเปลี่ยนมุมมองในการแสดงของแกไปเลยครับ
You will fight the Torquas!
อีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับ แชปปี้ เรื่องราวของหุ่นยนต์ตำรวจครับที่มันถูกขโมยไปเพื่อเขียนโปรแกรมใหม่ให้มันมีความคิดและความรู้สึกเป็นของตัวเอง และก็ด้วยเหตุผลนี้นี่แหละครับที่ทำให้ตัวละครแชปปี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ครับแต่มันต้องเป็นหุ่นยนต์ที่มีความคิดมีความรู้สึกคล้ายๆกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับนั่นเป็นโจทย์ที่ทำให้ชาริโตคอปเล่นักแสดงที่สวมชุด Motion Capture เล่นเป็นแชปปี้ต้องตอบให้ได้ครับ ในการถ่ายทำนะครับเพื่อจะเคลื่อนไหวให้ได้สมจริงและใกล้เคียงกับที่แชปปี้ควรจะเป็นที่สุดคอปเล่ต้องสวมอุปกรณ์บางอย่างครับให้มีรูปร่างใกล้เคียงกับตัวแชปปี้ตลอดการถ่ายทำการแสดงของคอปเล่ถือเป็นต้นทางครับเพื่อให้ทีมงานสามารถนำแกไปเขียนเป็น CGI ขึ้นมาได้ให้กลายเป็นแชปปี้อย่างที่เราได้ดูครับแถมยังมีการใส่หูสีส้มลงไปนะครับเพื่อให้เราสามารถแยกได้ครับว่าหุ่นยนต์ตัวไหนคือแชปปี้และที่สำคัญหูสีส้มนี้มันคือตัวที่จะคอยแสดงอารมณ์ต่างๆของแชปปี้ครับ ซึ่งสิ่งที่ตัวนักแสดงอย่างชาริโตคอปเล่บอกเองนะครับว่าตัวละครนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับทีม animator ทั้งหลายครับที่ช่วยกันเขียนคอมพิวเตอร์กราฟิกแชปปี้ขึ้นมาและจำนวนคนทำงานทั้งหมดนั้นตัวคอปเล่เองเขียนชื่อของพวกเขาลงไปบนเสื้อของตัวเองครับนั่นแหละครับบนลายเสื้อนี่แหละครับคือรายชื่อทั้งหมดของ animator ที่เป็นคนสร้างสรรค์แชปปี้ขึ้นมาครับทั้งหมดมีมากกว่า200รายชื่อเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งหนังนะครับที่เปิดเทคโนโลยี Motion Capture ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
I am Beowulf.
หนังแฟนตาซีที่ใช้ Motion Capture ในการถ่ายทำตลอดทั้งเรื่องครับงานที่ดูแล้วพอนึกดูก็ตลกไปอย่างนะครับเพราะในหนังเรื่องนี้มีทั้งการให้ดาราที่มีอายุประมาณหนึ่งอย่างเรวินสโตนมารับบทเป็นนักรบหนุ่มซึ่งความเป็นจริงแล้วรูปร่างหน้าตาของตัวละครเบียร์วูฟช่างแตกต่างกับเรวินสโตนโดยสิ้นเชิงครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งครับที่จับเอาแองเจลิน่าโจลีมาสวมชุด Motion Capture แล้วใส่คอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งตัวครับให้มีหน้าตาเหมือนกับแองเจลิน่าโจลี จนแอบคิดไปไม่ได้นะครับว่าถ้าโรเบิร์ต เซเมคิสอยากจะให้ตัวละครหน้าตาเหมือนนักแสดงต้นฉบับแบบนี้ก็จะใช้ Motion Capture ทำไมครับแต่ก็เอาเถอะนะครับงานนี้ยังไงคนหนึ่งที่ต้องยกย่องก็คือเรวินสโตนพระเอกของเรื่องนั่นเองครับ ตอนเรวินสโตนเล่นเบียร์วูฟนะครับแกมีอายุประมาณ50ปีเห็นจะได้ครับรูปร่างก็ไม่ได้มัดกล้ามใหญ่สูง smart แบบเบียร์วูฟครับแกออกจะอ้วนๆด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่โรเบิร์ต เซเมคิสให้พระเอกอย่างเรวินสโตนทำก็คือแกต้องแสดงให้สมกับอายุตัวละครวัยหนุ่มของเบียร์วูฟครับ ซึ่งการแสดงนั้นหนักไม่ใช่เล่น สุดท้ายมันออกมาได้อย่างแนบเนียนครับ และก็สงสัยว่าเรวินสโตนจะทำหน้าที่ของตัวเองภายใต้ชุด Motion Capture ดีไปหน่อยครับโรเบิร์ตซิเมคิสก็เลยยกให้แกเล่นเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับ ใช่ครับเรวินสโตนต้องรับบทเป็นมังกรในเรื่องเบลวูฟด้วยครับ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เพียงแค่เรวินสโตนคนเดียวนะครับที่สวมชุด Motion Capture แล้วเล่นเป็นสัตว์ในจินตนาการอย่างมังกร
You are being used, thief in the shadow.
ผมกำลังพูดถึงตัวละคร Smaug จาก The Hobbit The Desolation of Smaug ความจริงแล้วตัวละครตัวนี้ทีม Visual Effect ที่รับผิดชอบอย่าง Weta พวกเขาสามารถเขียนคอมพิวเตอร์กราฟิกขึ้นมา แล้วกำหนดการเคลื่อนไหวมังกร Smaug ได้ด้วยตัวเองเลยครับ แต่ความต้องการของผู้กำกับและคนที่ให้เสียง Smaug เองตรงกันครับ ทั้งปีเตอร์แจ็กสันและเบเนดิกต์ คัมเบอร์บัตช์ผู้ให้เสียงพากย์คิดตรงกันครับว่า Smaug มันต้องมีจิตวิญญาณมากกว่านั้นครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ทั้งคู่ตกลงกันครับว่าเบเนดิกต์ คัมเบอร์บัตช์ต้องทำงานพากย์เสียง Smaug โดยสวมชุด Motion Capture ตลอดการทำงานครับ สิ่งที่แกทำก็คือไม่ใช่แค่พากย์เสียงครับเบเนดิกต์ คัมเบอร์บัตช์แสดงเป็นมังกรสมอกครับ
Smell and taste of dwarf. No one better.
ซึ่งการทำงานครั้งนี้ต่างจากเรื่องอื่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า Motion Capture ที่คัมเบอร์บัตช์ทำครั้งนี้ไม่ได้ถูกนำไปสวมด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วกลายเป็นมังกรสมอกนะครับ เพียงแต่ว่าทีมงานของวีต้าใช้การเคลื่อนไหวของเบเนดิกต์เป็นต้นแบบอ้างอิงในการกำหนดการเคลื่อนไหวให้กับตัวละครสมอกครับ ยิ่งไปกว่านั้น การทำงานครั้งนี้เจ้าตัวคนให้เสียงเองบอกว่ามันคือการทำให้เสียงออกมาในแบบที่มันควรจะเป็นครับ และก็ไม่ใช่เฉพาะในงานครั้งแรกที่สวมชุด Motion Capture เท่านั้นนะครับ แม้กระทั่งว่าต้องมีการบันทึกซ่อมเสียงพากย์หรือว่าพากย์ใหม่ในบางส่วน ซึ่งทำงานในห้องลงเสียง เจ้าตัวเองก็ยังคงใช้รูปแบบการทำงานแบบเดิมครับ เพื่อให้เสียงที่มันออกมาเป็นแบบมังกรที่เขาคิดว่ามันควรจะเป็น นี่แหละครับการทำงาน Motion Capture ที่น่าสนใจ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ ยังมีตัวละครอีกเยอะแยะครับ ที่ทั้งนักแสดงและทีมคอมพิวเตอร์กราฟิกช่วยกันเนรมิตมันขึ้นมา แต่หนึ่งในงานที่ต้องยกนิ้วให้เลยครับ ว่าเป็นการรวบรวมยอดฝีมือที่ทำงานภายใต้ชุด Motion Capture ได้น่าจดจำมากที่สุดก็คือ นี่แหละครับ งานในชุดกำเนิดพิภพวานร เริ่มตั้งแต่ Rise of the Planet of the Apes มาจนถึง War for the Planet of the Apes และ 3 ตัวละครนี้ คืออะไรที่แฟนๆพิภพวานรลืมไม่ลงแน่นอนครับ เริ่มจากโคบา โคบาเป็นลิงในห้องแลบนะครับ นี่คือตัวละครลิงที่ไม่ไว้ใจมนุษย์ที่สุดตัวหนึ่งครับ และคนที่สวมชุด Motion Capture และแสดงเป็นโคบาคือผู้ชายคนนี้ครับ โทบี้ เคปเบล เจ้าตัวเริ่มงานด้วยการเข้าคอร์สครับ เพื่อฝึกการเคลื่อนไหวในแบบของลิง และก็ไปนั่งสังเกตการศึกษาการเคลื่อนไหวของลิงครับ สุดท้ายแล้วผลงานที่ออกมาที่โทนี่ เคปเบลรับบทเป็นโคบา มันออกมาเกินคาดจริงๆครับ โทนี่ เคปเบลเป็นโคบาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ โดยเฉพาะในฉากนี้ ฉากที่เจ้าตัวต้องแสดงเป็นโคบา ที่พยายามจะหลอกล่อให้คนตายใจด้วยลีลาในแบบของลิงธรรมดาครับ ทั้งการชูแขน ทั้งการม้วนหน้า ก่อนที่มันจะกลายเป็นโคบา ฉะนั้นฉากนี้โทบี้ เคปเบลต้องแสดงเป็นทั้งลิงจริงๆ เหมือนอย่างที่เราเห็นในสวนสัตว์นั่นแหละครับ และพริบตาเจ้าตัวก็ต้องกลายเป็นโคบาที่น่ากลัว นี่แหละครับ ฝีมือการแสดงของโทบี้ เคปเบลล้วนๆครับ ตัวต่อมา โมริสเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับ ลิงอูรังอูตังคนสนิทใกล้ชิดกับซีซ่าครับ ที่คอยสอนภาษาให้กับสมาชิกในชุมชนวานรทั้งหลายนะครับ และคนที่สวมชุด Motion Capture และรับบทเป็นโมริสก็คือ คาเรน โคโนเวลคนนี้ครับ ก่อนเริ่มถ่ายทำจริงนะครับ คาเรน โคโนเวลเริ่มงานที่ตัวเองก่อนครับ ขั้นแรกเธอไปเห็นคลิปนี้เข้าในอินเทอร์เน็ตครับ แคริน โคโนเวลเล่าเอาไว้นะครับ ว่าระหว่างที่เธอกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับลิงอูรังอูตัง เธอได้เห็นคลิปทาง YouTube ครับ ที่มีอูรังอูตังตัวหนึ่งกำลังระบายสีอยู่ครับ เธอพบว่ามันคือลิงอูรังอูตังในสวนสัตว์วูดแลนด์พาร์คซู ทันทีครับ แครินเดินทางไปที่นั่น เธอได้สิ่งที่เธอตามหาทันทีครับ นั่นก็คือ ฮิราน ชินทา เมลาที เบลาวาน และทูวาน อูรังอูตังทั้ง 5 ตัวในวูดแลนด์พาร์คซูครับ เธอขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะครับ สุดท้าย เจ้าตัวใช้เวลาเป็นวันๆแล้วครับ เพื่อจะนั่งอยู่ในส่วนจัดแสดงอูรังอูตัง สังเกตการเคลื่อนไหวของมันทุกเซนติเมตรครับ อากัปกิริยาทั้งหมดของมัน เพื่อเธอจะนำมันมาเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการแสดงของเธอครับ และเธอก็ได้ลิงตัวนี้มาเป็นต้นแบบครับ ชื่อของมันคือโทวาน ต้นแบบความอ่อนโยนที่เธอใช้ในการแสดงเป็นมอริสครับ ประกอบกับการจับเอาความดุดันของลิงที่มีชื่อว่าฮิราน ลูกของโทวานมาใช้อีกส่วนหนึ่งครับ และสุดท้าย ทำให้เธอสร้างโมริสขึ้นมาได้อย่างอัศจรรย์ครับ สุดท้าย แน่นอนครับท้ายที่สุดแล้วแอนดี้เซอร์กิสในบทซีซ่า ทุกคนรู้ดีครับว่าผู้ชายคนนี้คือมือวางอันดับหนึ่งด้าน Motion Capture แกเป็นมาแล้วทั้งรับบทคิงคองในคิงคองของปีเตอร์แจ็กสัน เป็นกัปตันแฮดดาร์ดในภาพยนตร์เรื่อง The Adventure of Tintin รวมทั้งบทสำคัญบทนี้ครับกอลัมจาก The Lord of the Ring เรียกว่าประสบการณ์ในสายงาน Motion Capture ของ Andy Serkis เป๊ะแน่นอนครับ ฉะนั้นสำหรับ Planet of the Apes เขาคนนี้เนี่ยแหละครับ ที่สร้างสรรค์ตัวละครซีซ่าขึ้นมา ตั้งแต่ภาคแรกที่เราเห็นซีซ่าเป็นลิงปกติธรรมดาที่เราคุ้นเคย แล้วก็แทบจะไม่มีบทพูดเลยครับ ในภาพยนตร์เรื่อง Rise of the Planet of the Apes เริ่มมามีมาดผู้นำขึ้นมาหน่อยนะครับใน Dawn of the Planet of the Apes และกลายเป็นซีซ่าที่เต็มไปด้วยปมความรู้สึกใน War for the Planet of the Apes พัฒนาการของซีซ่าเหล่านี้นี่แหละครับ ที่แอนดี้เซอร์กิสสร้างขึ้นมาให้กับหนังชุดพิภพวานร ในช่วงระยะเวลาเกือบๆ 20 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมว่าเราเห็นกันชัดๆนะครับว่าเทคโนโลยีภาพยนตร์มันพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากมายขนาดไหน ตัวละครที่ใช้คอมพิวเตอร์เขียนขึ้นมาเคลื่อนไหวได้อย่างสมจริงสมจังครับ และดูกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆครับ จนล่าสุด War for the Planet of the Apes เราแทบจะไม่รู้สึกแล้วล่ะครับ ว่าตัวละครเหล่านี้มันถูกเขียนขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก ใช่ครับ เทคโนโลยีกับความก้าวหน้าในการผลิต คืออุปกรณ์สำคัญของความสำเร็จครั้งนี้ แต่ อุปกรณ์ยังไงก็เป็นอุปกรณ์วันยังค่ำครับ เพราะหัวใจและจิตวิญญาณที่แท้จริงของทุกตัวละคร มันอยู่ที่พวกเขาเหล่านี้ครับ นักแสดงมืออาชีพที่ณวันนี้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ณวันหนึ่งเราเคยชื่นชมนะครับสำหรับนักแสดงที่รับบทเป็นคนโน้นคนนี้ไม่ใกล้กับตัวจริงของพวกเขาเลยครับ แต่กลับทำมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่กับมืออาชีพเหล่านี้ พวกเขาไม่ได้แค่แสดงเป็นคนอื่นครับ แต่มันคือการแสดงสวมบทบาทและสวมวิญญาณเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่น งานที่ออกมาเหล่านี้ผมว่าเราคงจะปฏิเสธที่จะยกนิ้วชื่นชมพวกเขาไม่ได้แหละครับ แต่เหนือไปกว่านั้น ผมว่าทุกคนคงเห็นแล้วล่ะครับว่ากว่าผลงานที่ออกมาจะได้รับการยอมรับ ได้รับการชื่นชม และทำให้ทุกคนเชื่อได้นั้น พวกเขาต้องใช้ความพยายามมากมายขนาดไหน